かすかな声も言葉にさえならない叫びも全てを必ず見つ
โอเคครับก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีก็สู่รายการ จี ที วอกโก ที วี ด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่เกม Sword Art Online Integral Factor part ที่หนึ่งร้อยเจ็ดแล้วนะครับเย้ ก็สลับความเดิมจาก part ที่แล้วนะครับทางผมได้ทำการทำคลิปเปิดตู้ฟรีวันฉลองเคลียร์ไอแคลสที่ Sword Art Online เองนะครับผมเนาะซึ่งแน่นอนว่าเป็นตู้ฟรีที่รู้สึกว่าแอบเสียดายหนึ่งคือแบบคือแบบทำไมพี่ไม่ทำแบบสิบ rotation วะเลยมานี่เข้าใจใช่ปะแต่เสียดายตรงที่มันเป็นการันตีแบบการันตีแบบครั้งเดียวเลยนะครับแต่คุณก็ต้องมาลุ้นอยู่ดีว่าไอ้ skill การันตีสีดาวของตัวละครตัวนี้ คุณจะได้ใครก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันนะครับผมแล้วก็รวมถึงคลิปที่ผมเปิดตู้ของ วันที่คิริโตะ เค ไอ แค ก็ขอบคุณจริงๆนะครับไม่นึกว่าคนดูจะเยอะขนาดนี้ประมาณ สองพัน คนโอ้โหนี่น่าจะเป็นคลิปแรกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับนี่น่าจะเป็นคลิปแรกที่คนดูเยอะที่สุดของ ตู้กาชา Integral Factor ที่ผมเคยอัดมาประมาณ สองพันหกร้อย กว่าคนคุณเอ้ย คือแบบคนดูเยอะมากก็ <coughs> เอาเป็นว่า กราบขอบพระคุณจริงๆนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็รวมถึงตู้ฟรีด้วยนะที่อ่ะอย่างน้อยก็ยังมีคนดูประมาณสองร้อยแปดสิบกว่าคนก็ thank you หลายครับเนาะอ่ะก็ ประมาณนี้ละกันนะครับผมเนาะก็วันนี้นะครับอยู่กับ part ที่หนึ่งร้อยเจ็ดแล้วนะครับผมเนาะซึ่งสิ่งที่ผมจะมาทำวันนี้ผมจะมาเปิดตู้กาชาของวันที่คิริโตะได้ทำการเคลียร์ไอแคสหรือว่าคิริโตะ Starburst Stream เองนะครับอ่าซึ่งหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยผมเปิดไปแล้วไม่ใช่หรอทำไมถึงเปิดอีกล่ะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ไอ ดี ที่ผมอยู่อยู่ตอนนี้นะครับไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะครับเป็น ไอ ดี รุ่นน้องที่ชื่อว่าฮารุโตะนะผมซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวอยู่ในไหนครับ ทหารสองปี <laughs> หรือว่าง่ายคือใบดำใบแดงนะครับซึ่งแน่นอนว่าผมก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะละกันนะครับว่า นะพอพูดถึงเกี่ยวกับทหารสองปีปุ๊บรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับก็คือทางตัวทางตัวน้องผมนะเขาฝาก ไอ ดี ให้ผม login แล้วก็ช่วยนั่นนู่นนี่หน่อยนะครับผมเนาะเพราะว่านะหรือหรือไม่หรือไม่ก็แบบนั่นนู่นนี่แต่ว่าที่แน่คือหลักๆคือตัวน้องผมอะหรือว่าฮารุโตะเนี่ยเขาฝาก ผมให้ไปเปิด Starburst Stream หน่อยอะไรมานี้ก็เลยแบบอ่ะงั้น จัดไปซึ่งแน่นอนว่าผมก็ไปแอบเปิดให้เขาประมาณเท่าไหร่วะ step สอง step สองเกลือซึ่งครั้งนี้ จะมาเปิดตอน step สามไม่รู้ว่า step สามเนี่ย จะออกให้หรือเปล่านะคือตอนผมมาดวงดีนะแต่ของฮาตูนี่ไม่รู้ว่าจะดวงดีหรือเปล่านะฮะก็หวังว่าไอดีเขาจะเจริญแล้วกันฮาตูเอ้ยนะแน่นอนว่าเดี๋ยวเปิดเผื่อตอนครบรอบด้วยละกันเพราะว่านะก็ทหารสองปีอ่ะก็คือก็คือน่าน่าจะไม่ได้น่าจะไม่ได้แตะ อินทิเกรลประมาณสองปีก็ว่าได้เพราะฉะนั้นผมก็ต้องเป็นคนที่รับช่วงต่อให้ <laughs> นะจ๊ะโอเคก็ตามนั้นเลยนะครับผมเนาะโอเคแน่นอนก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ <coughs> โทษทีรบกวนช่วยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเนาะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับผมเนาะแล้วก็คำเตือนนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีการพูดผิดลิ้นพันหายใจดังหรือว่ามีเสียงอะไรอะไรรบกวนกราบขออภัยคุณผู้ชมด้วยละกันนะครับผมเนาะอ่ะแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากพูดหน่อยน่าจะประมาณสองเรื่องนะครับผมเนาะอย่างแรกก่อนเลยนะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมอยากจะบอกว่าในวันที่ ยี่สิบแปด ที่กำลังจะถึงนี้นะครับผมทางตัวผมนะครับจะทำการ live stream นั่งดูอัปเดตข่าวสาร Sword Art Online integral Factor ฉลองครบรอบ เจ็ด ปีนั่นเองนะครับซึ่งเขาจะไลฟ์ในวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับหรือว่าวันพฤหัสบดีที่กำลังจะถึงนี้นี่เองนะครับเวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับซึ่งแน่นอนว่า <coughs> ใครที่จะมาดูนะครับก็เตรียมตัวกันได้เลยนะครับถือว่าถือว่าผมมาประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมนะใครที่จะรอดูเกี่ยวกับอัปเดตข่าวสารตอน live stream ก็รอดูกันได้เลยหรือว่าใครที่หรือว่าใครที่ไม่สะดวกนะครับก็คือรอดูเป็นอัปเดตข่าวสารกันได้เลยแต่ว่าอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าครบรอบเนาะก็อาจจะมีฟังก์ชัน skill ใหม่ซึ่งไม่รู้ว่าฟังก์ชัน skill รอบนี้จะงงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมมากคือเห็นว่าช่วงนี้คนเล่นใหม่ๆเยอะมากแล้วก็คนที่กลับมาเล่นคือเยอะมากนะครับผมเนาะซึ่งสิ่งที่ผมจะมาซึ่งสิ่งที่ผมจะมาบอกก็คือผมจะมาบอกเกี่ยวกับการทำ quest รายวันนะครับว่า quest รายวันของ Integral Factor เนี่ยเขาให้เราทำอะไรบ้างอ่านะครับผมเนาะซึ่งแน่นอนว่าผมเชื่อว่าคนบางคนเนี่ยที่เล่น Integral เนี่ยน่าจะยังไม่รู้ใช่ไหมครับว่า quest รายวันเนี่ยเขาว่าทำอะไรบ้างนะครับซึ่งซึ่งซึ่งแน่นอนว่าตัวผมเนี่ยทำ quest รายวันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับจนรู้อยู่แก่ใจว่าเออเฮ้ยทุกๆวันเนี่ยเวลาเข้า Integral เนี่ยเราต้องทำอะไรนะครับถึงซะว่าคลิปเนี้ยผมมาบอกเผื่อคนที่เขายังไม่รู้เกี่ยวกับ quest รายวันแล้วกันเนาะนะครับว่าเออ quest รายวันทำอะไรบ้างซึ่งแน่นอนว่าคลิปนี้เราจะมาแชร์ด้วยแล้วกันนะครับว่าเออรายวันเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย เราได้เพชรเท่าไหร่ ให้ทำอะไรบ้าง อ่ะ อย่างแรกก่อนเลยนะครับว่าอย่างอย่างแรกก่อนเลยก็คือ อิเตเกลนะครับสำหรับสำหรับ quest รายวันสำหรับ quest รายวันนะครับผมเนาะวันหนึ่งเราจะได้เพชรประมาณ ห้าสิบ เม็ดซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติเราทำต่อเนื่องถึงประมาณ ห้า วันนะครับ เราจะได้เพชรอีกประมาณ หนึ่งร้อย อ่ะก็ตีไปก็ ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สามร้อยห้าสิบ นะครับ คุณนับรายสัปดาห์ กับนับรายวัน นะครับ คุณได้แล้วคุณได้แล้วประมาณ สามร้อยห้าสิบอ่ะ ซึ่งแน่นอนว่าผมจะมาบอกแล้วกันนะครับว่าทำอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ก็ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทีละขั้นตอนขั้นตอนละกันนะครับผมเนาะ อ่ะ นี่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 มันคือ quest daily นี่มันคือ quest daily นะครับผมเนาะ ซึ่งตอนผมบอก อ่ะ คุณคุณต้องแบบ อ่ะ เริ่มเกมเล่นรายเล่นรายวันที่เป็นประจำนะครับ ต่อมาคือคุณต้องสนทนากับตัวละคร นะครับ แล้วก็เล่นด่านรายวัน แต่ละช่วงนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเล่นด่านห้องบอส อ่า ซึ่งห้องบอสตามที่บอกคุณเล่นด่านไหนก็ได้ นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดถามผมผมถามผมผมผมถามผมว่าผมเล่นแบบไหนบ้าง อ่ะ ผมยกตัวอย่างนะ สมมติผมเกิดอยู่ที่ตรงนี้ สมมติผมเกิดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ผมก็ต้องเล่นด่านรายวันประจำก่อน นะครับ พอเล่นด่านรายวันประจำเสร็จปุ๊บ ต่อมาสนทนากับตัวละคร พอสนทนากับตัวละครเสร็จปุ๊บ ผมก็กดวาร์ปไปที่ด่านรายวันแต่ละช่วง อ่า ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้มันเป็นของด่านวันเกิดของเจ้าขายคุงใช่ไหม ก็วาร์ปไปที่วันเกิดขายคุงเลย พอวาร์ปเสร็จปุ๊บ จากนั้นพอเราเล่นวันเกิดขายเสร็จปุ๊บใช่ไหม จากนั้นให้คุณไป teleport ไปที่ห้องบอสชั้นที่หนึ่ง นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าผมบอกก่อนนะครับว่าห้องบอสคุณจะเล่นด่านไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องบอสชั้นที่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมแนะผมแนะนำสุดก็คือชั้นที่หนึ่งไปเลยนะครับ พอคุณเคลียร์พอคุณเคลียร์เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าไอคอนแบบนี้มานะครับผมเนาะ มันจะเป็นหน้าไอคอนเหลืองๆนะครับผมเนาะ ให้คุณกดตรงนี้ก่อน นะครับ ให้ให้ให้คุณกดตรงนี้ก่อน พอคุณกดเสร็จปุ๊บนะครับผมมันก็เราก็เสร็จเลยนะครับผมเนาะ ส่วนนั้นแล้วก็ตรงนี้ก็อย่าลืมมารับ แล้วก็ตรงนี้อย่าลืมมารับด้วยนะ อันนี้มันเป็น quest ของ อ่ารายสัปดาห์นะครับ ถ้าเกิดคุณเคลียร์ครบปุ๊บคุณจะได้เพชรประมาณหนึ่งร้อยก้อนครับผม ส่วน รายวัน รายวันให้วันละประมาณห้าสิบก้อน นะครับ ก็ หลักๆประมาณนี้ อ่ะ มา มันถึงเวลาแล้วที่เราจะมาเปิดตู้ของ Star Burst Stream สำหรับ step ที่สามนะครับ ว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ งั้นลุยกันเลย Star Burst Stream มา ดูสิว่าการันตีเราจะได้ skill โตหรือไม่ ภาวนาขอให้ได้นะ ถ้าเกิดการันตีเป็นดาบก็รู้เรื่องอะแต่บางทีก็อาจจะหลุด rate บ้างบ้างนะ แต่ไม่รู้ว่าระหว่างทางจะมีให้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอลุ้นนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะ หรือว่าจะให้เป็น ability ของคายาบะอากิโกะแทน หรือเปล่าไม่รู้ เอ้า มาไงเนี่ยเรา <laughs> มาไงเนี่ย <laughs> ability อลิชุดชุดออนเซนเออ มาไงวะเนี่ย ไม่ใช่การันตีด้วยนะ แต่มาเฉยเลย ไม่ใช่เนาะ ผมไม่รู้ว่าอันไหนคือการันตี อันไหนคือธรรมดาวะ Starburst Stream Starburst Stream Starburst Stream ฮึบ yes เอ ดีใจด้วยฮาโตะ ดีใจด้วย โอ้โห ดวงมาดวงมาดวงมา ก็ เฮ้ย สรุปคือไอฮาโตะได้แล้วว่า Starburst Stream โอ้โห ดีใจด้วยฮาโตะที่เปิดได้นะโห ภูมิใจ จงภูมิใจซะว่ากวงดวงกูดีขนาดไหน แล้วก็พร้อมกับนี่ได้ ability นะครับผมอลิสชุดออนเซนนะครับผมก็นะ ลด damage ธาตุมืด สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วก็ บวกบวก damage ให้กับธาตุแสงโอ้อืมอืมอืม ถ้าถ้าเกิดเจอศัตรูที่เป็นธาตุมืดก็คือลดลดลดเอ่อลดลด damage โจมตีใส่ใส่เราอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ บวก damage ให้กับธาตุแสงนะครับ สิบห้าจุดหนึ่ง โอ้ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โอ้ภูมิใจภูมิใจ ภูมิใจว่ะ ภูมิใจจังเลยว่ะ เปิดให้รุ่นน้องได้อ่ะ โคตรเจ๋งเลย <laughs> เออ กูเชื่ออยู่แล้วว่ามึงต้องมาเว้ยคิริโตะเนี่ยเห็นไหม โคตรภูมิใจเลยเปิดให้รุ่นน้องออกให้เฉยเลยโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องนี่อัพให้เลย นี่อัพโชว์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 เลยจ้านี่อัพดาวนี่ Starburst Stream นี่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  เออแต่แต่ผมตกใจตัวเองเนี่ยที่แบบไอ้เหี้ยดวงกูยังสถิตอยู่เกมนี้จริงๆดิ เออ เนี่ยแหละฮะบางทีอิติเกลทำไงได้อะบางทีมันนึกอยากจะมาก็มาจริงๆนะคุณผู้ชมวันนี้ผมไม่ได้โม้นะ บางทีมันนึกอยากจะมาก็ก็มานะเนี่ยเอาจริงไม่ได้โม้เลย ไหนดูซิเอาจริงบางทีผมผมก็อิจฉาฮาโตะนะที่แบบบางทีมันได้ skill ที่บอกผมผมอยากได้เช่นเนี่ย skill คิโตะอ่าไม่ใช่ดิ skill อี จี โอ ที่เป็น อ่าแล้วมันเป็น อี จี โอ ชุดสีดำนะครับหรือไม่ก็ อ่าเนี่ย อันนี้ก็อยากได้เหมือนกันนะครับ Progressive อ่า Progressive ของถ้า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 จำไม่ผิดน่าจะเป็นตู้ part สี่นะครับผมเนาะไหนว่า Starburst Stream ไอเห็นหน้าหน่อยเด้นี่ Starburst Stream โอ้ใส่ขวดนะสกายด้วยไหนไหนวะดิ Starburst Stream นี่เป็นไง โอ้โหโคตรเท่เย็ดเคโอ้โหเป็นไง ภูมิใจจริงๆเลยที่ฮาโตะได้นะครับ โอเค ก็งั้นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอตัวจบคลิปตอนนี้ก็สรุปนะครับ Congratulation ครับผมสำหรับ ไอ ดี ของฮาโตะก็คือได้ Starburst Stream แล้ว เย้ โอเคงั้นก็ขอตัวจบคลิปตอนนี้นะครับไปละเสือเกมที่ทางคุณไปโอ้ดีใจ ดีใจแทนรุ่นน้องว่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และที่สำคัญฝากกดกระดิ่งแบบทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรา แล้วก็รวมถึง live stream นั่นเองนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ